สวัสดีครับ สวนเกษตรคนรักอิสระ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธี ต่อสาย PE เข้ากับท่อ PVC ครับ จะมาแนะนำแบบว่าประหยัด ต้นทุนแล้วก็ ใช้งาน สะดวกแล้วก็ถูกวิธี แต่ก่อนทางร้านเขาแนะนำมาอย่างเราใช้ท่อ 16 มิล ท่อ 16 มิล ซึ่งต่อเข้ากับ มันเป็นวาล์วชุดของมันชุดตัวนี้ ต่อเข้ามาตรงนี้ ทีเนี้ย ทางร้านเขาแนะนำมาว่าให้ใช้ โฮนซอ 16 มิล เจาะเข้าไป แต่ ผม เจาะไปแล้ว 50 ชุด ในเมื่อ เราเจาะรูตรงนี้ 16 มิล แต่ ลูกยาง เวลาเราใส่ ลูกยางกับตัวสวมท่อเข้าไป วัดความหนา เส้นรอบวงกลม ตรงนี้ มัน 17 คราวนี้มันจะ เข้าไม่ได้เข้ายากมาก อัดจน แขนเจ็บแล้ว ทีเนี้ยปัญหาคือลูกยางมันจะขาด เพราะว่ารู 16 รูท่อ 16 แต่ว่า ความกว้างของตัวนี้มัน 17 มันเลยเข้ากัน ไม่ได้ ไอ้ที่เข้ากันได้เพราะว่ามันลูกยางมันนิ่มแล้วมันอัดบีบ จนลูกยางมันขาดมันถึงจะเข้าได้ ก็คือสรุปแล้ว ขาดทุกรู ขาดแบบนี้ทุกจุดเลย นะครับ ก็เสียทั้งเวลา เปลืองทั้งงบประมาณ ทางร้าน เขาไม่รู้หรอกครับเขาแนะนำมา 16 ทางร้านขายอย่างเดียว วันนี้ก็เลย ไปหาซื้อฮอนซอ 17 มิล ต้องใช้ 17 มิลมันจะพอดี อันนี้ต้องใช้ฮอนซอ 17 มิล แล้วมันจะไม่แน่นมากมันอัดเข้าได้ ถ้าใช้ดอก 16 ใช้ดอก 16 มิล โอ้โหมันเข้ายากมาก อัดจนปวดแขน จนลูกยางขาดหมดแล้วจนลูกยางขาดเงี้ย เรามองงี้ไม่รู้หรอกครับเวลาอัดเข้าไปข้างในมันไม่รู้แล้วว่าขาด เวลาเปิดน้ำมาน้ำพุ่งปูดเลย เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ตรงนี้เราเจาะไปเลย16 17 มิลนะอย่าไปใช้16แล้วก็ทำความสะอาดรู ลูกยางชุดนี้ใส่เข้าไป ชุดนี้นะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปมันจะลุ่มหลวมหน่อยไม่เป็นไร แต่พอเราอัด ไอ้ตัวนี้เข้าไปมันก็จะแน่นพอดี คราวนี้ก่อนที่เราจะยัดไปมันแน่นเราหาอะไรหล่อลื่นอาจจะเป็น พวกซันไลต์หรือแชมพูอะไรก็ได้มาหล่อลื่นตรงนี้หน่อย พอดีเรา เอาที่ใช้ได้ อันนี้ครับ กาวทาท่อนี่เลยครับ ทาปลาย นี่หล่อลื่นมัน ยัดเข้าไปเลย มันจะฝืดๆหน่อยหนึ่งแต่ก็จะดีกว่า16 มิลถ้าเกิด16 มิลดันไม่เข้าเลย ดันจนปวดแขน เข้าแล้ว16 มิลแล้วทำให้ลูกยางขอบตัวนี้ขาดด้วย ทำให้เราเปลืองเงินเปลืองเวลา ตัวเนี้ย17 มิลจะพอดีเลยใช้ดอกเจาะ17 มิล เจาะท่อ PVC 17 มิล แล้วพอเราอัด สวมไอตัวชุดสวมเข้าไปมันจะแน่นพอดีมันจะฝืดๆแน่นพอดีเวลาน้ำมันอัดมาปุ๊บมันจะมีแรงดันมันไม่รั่วครับ ส่วนสายก็ อัดตัวนี้เข้าไป พอเราใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ ขันชุดนี้ล็อก ขันถอยหลังมาแล้วก็ชุดนี้มันจะล็อกกับสายไม่ให้มันหลุด นี่ครับ มันจะแน่นอยู่ คราวนี้ช่วงปลายสาย ถ้าเราจะปิด ปลายสายนะครับ อันเนี้ย เราไม่ต้องซื้อหัวมาปิด เราใช้ ไอ้ท่อ PE ที่ใหญ่กว่ามาสวม อย่างเงี้ยท่อ PE นี้มัน 16 มิล ผมใช้20 มิล หรือ 25 มิลก็ได้ แล้วก็ตัดเป็นเส้นๆแบบนี้ ไม่มีคนถ่ายให้เนาะ ตัดเป็นเส้นๆเงี้ยแล้วก็ สวมเข้าไป สวมเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เราก็พับ แล้วก็พับ แล้วก็ เราก็ลูด ตัวนี้มันล็อกไว้ คราวนี้มันก็อยู่แล้วครับ เนี่ยแบบนี้ครับ เราพับมาแล้วก็ เอาท่อที่ใหญ่สวมเข้าไปแล้วก็ลูดมาล็อกไว้ ไม่มีหลุด ไม่มีรั่ว คราวนี้เราก็ไม่เจาะ ใส่พวกมินิสปริงเกอร์มารดน้ำก็ โอเคได้เลย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ